สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะ วันนี้ก็ผมเอก AEK นะครับ วันนี้ก็ผมเนี่ยจะขึ้นไป ดูน้องคนป่านะ ที่รอบที่แล้วเนี่ยผมขึ้นมากับน้องชายผมนะ ขึ้นมากับน้องเล็กนะ วันนี้ผมก็ขึ้นมาคนเดียวนะท่านผู้ชม ผมเนี่ยก็ห่างหายไปนานเลยนะ เพราะว่าผมเนี่ยลงไปกรุงเทพมานะ ไปกรุงเทพมาเกือบอาทิตย์เหมือนกันนะ แล้วผมก็กลับมาแล้วผมก็ไม่ค่อยสบายด้วยนะ เจ็บคอด้วยนะ แล้วก็ปวดฟันด้วยนะ วันนี้ผมก็ขึ้นมาคนเดียวเดี๋ยวผมจะต้องเดินทางขึ้นไปอีกนะ ผมจะขึ้นไปที่ห้างนะ ห้างที่ผมกับเพื่อนนทเนี่ยเคยขึ้นมาทำไว้นะ พอรอบที่แล้วเนี่ยที่ผมขึ้นมาเจอน้องคนป่าเนี่ยแถวๆห้างที่ผมทำกับเพื่อนนทไว้เลยนะ ผมก็จะขึ้นไป ดูวันนี้นะ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะเพราะรอบที่แล้วผมมาขึ้นมากับน้องเล็กนะ อันนี้ก็เริ่มเหนื่อยแล้วนะแต่ผมต้องกินน้ำสักพักแล้วก็เดี๋ยวก็จะเดินทางขึ้นไปกันเลยนะ เดี๋ยวต้องเดินทางขึ้นไปก็อีกไกลนะ ตอนนี้ก็เพิ่งตอนเที่ยงๆอยู่นะ ก็จะเดินขึ้นไปเรื่อยๆ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะเดินทางขึ้นไปเลยนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วก็หนึ่งติดตามให้ผมเนี่ยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะท่านผู้ชม โอเคไป โอเคท่านผู้ชมเนี่ยผมก็ เดินทางขึ้นมาไกลมากเลยนะ การที่จะขึ้นมาเนี่ย ก็ต้องใช้เวลานานพอสมควรนะ ผมก็เดินขึ้นมาเปิด ไกลหน่อย ถ้าเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหม บ้านผมเนี่ยอยู่หลังเขาแล้วนู้นแล้วนู้นลูกข้างบนนู้นเลยนะ ทางลูกนู้นนะ ตีนเขาด้านนู้นเลยนะผมก็ เดินขึ้นมาไกลแล้ว เดี๋ยวว่าต้องเดินเข้าไปอีกสักพักหนึ่งนะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะแต่รอบที่แล้วเนี่ยผมมาเจอกับน้องเล็กสองคนนะ มากันเล็กเนี่ยเจอน้องคนป่าสองคนนะ แล้วจู่ๆเนี่ยมันแอบมันเห็นเรานะเราเดินแอบเดินตามมันขึ้นไปแล้วนะ แต่ว่ามันเห็นเราเนี่ยมันรีบวิ่งหนีเลยนะ ลำธารด้านล่างเนี่ยเป็นลำธารเก่านะท่านผู้ชม ถ้าเป็นสมัยเด็กๆเนี่ยผมยังไม่กล้าเดินขึ้นมาเลยนะทางนี้คนเดียวเนี่ย ตอนนี้ก็เริ่มโตเป็นผู้ใหญ่ก็เริ่มกล้าเดินนะ แต่ผมว่ามันก็ยังดีก็ช่วงแรกๆนะช่วงหน้าร้อนแรกๆเนี่ย ใบไม้แห้งตกมาหมดเลยนะเนี่ย อากาศร้อนมากท่านผู้ชม วันนั้นนะผมขึ้นมาเนี่ยมากับเล็กเนี่ยเจอน้องเขาอยู่แค่ตรงด้านล่างนี่เองนะ ตอนนั้นน้องขึ้นเดินขึ้นไปอีกไกลมากเลยนะ ผมเนี่ย จะลองขึ้นไปที่กระต๊อบ ไอ้ตรงห้างนะห้างที่ผมกับเพื่อนนดเนี่ยได้ทำเอาไว้นะ จะลองขึ้นไปนั่งเฝ้าดูท่านผู้ชม แต่ตอนนี้ก็เริ่มใกล้ถึงห้างที่ผมกับเพื่อนนดทำเอาไว้แล้วนะ ขึ้นมาไกลมากเลยนะ เหนื่อยมากเลยท่านผู้ชม ไม่รู้จะเจอหรือเปล่า ถ้าไม่เจอเนี่ยเสียเที่ยวเลยนะท่านผู้ชม เพราะผมเนี่ยเดินทางมาไกลมากๆเลยนะ รอบนั้นนะผมขึ้นมาเนี่ยด้านบนนั้นนะ เป็นหน้าผาสูงมากๆเลยนะ จำไม่ได้แป๊บหนึ่งนะ ผมมาทำห้างไว้แถวนี้เลยนะ ผมลองหาดูก่อน อ๋อผมเจอแล้วผมเจอแล้ว นี่นะ ด้านบนนี้นะ อันนี้เหนื่อยมากๆเลยท่านผู้ชม นี่นะ วันนั้นนะผมมากับน้องเล็กเนี่ย มาเจอน้องน้องคนป่าแถวนี้เลยนะ น้องคนป่านะวิ่งหนีขึ้นไปทางด้านนี้นะ วันนี้ผมจะนั่งรอนะผมจะลองขึ้นไปอยู่บนห้างนะ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นไปบนห้างก่อนนะ โอเค โหนี่นะ กล้วยไม้ด้วยนะ ผมเนี่ยว่าจะเอาลงไปด้วยนะ สวยมากๆเลยนะ โอเคผมจะขึ้นก่อนนะท่านผู้ชมเดินขึ้นมาแล้วนะ ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาอยู่บนห้างแล้วนะท่านผู้ชม นี่พอดีหนึ่งคนนะห้างนี้ นี่ก็อยู่กันสองคนได้นะ เดี๋ยวผมเอากระเป๋าวางด้วยนะ ตอนนี้ร้อนมากๆเลยนะ ผมว่าขึ้นมาอยู่บนห้างเนี่ยร้อนกว่าอยู่ด้านล่างอีกนะ พอยิ่งขึ้นสูงเนี่ยมันก็ยิ่งร้อนนะ แต่ว่าถ้าเดินขึ้นไปอีกหน่อยก็น่าจะชายแดนแล้วแหละ เพราะเมื่อก่อนเนี่ยเคยขึ้นมาหาหน่อไม้ถึงแค่แถวๆนี้เลยนะ เพราะตอนนี้ยังเป็นป่าไผ่นะแต่ถ้าขึ้นเลยหน้าผาขึ้นไปเนี่ยน่าจะเป็นป่าดิบแล้วนะ ป่าชื้นเลยนะ ผมเนี่ยคงจะนั่งรอเงียบๆสักพักหนึ่งนะเพราะวันนั้นเนี่ยผมมาที่เจอเจอแค่ด้านด้านหลังนี้เองนะ ตรงด้านหลังนี้นะที่น้องเขาวิ่งหนีไปแต่ตอนนั้นเราไม่กล้าตามไปเพราะว่าเหมือนจะเราจะได้ยินเสียงมีมีพวกเขาอีกเยอะเลยนะอาจจะเป็นพวกพ่อหรือครอบครัวเขานะ ผมเนี่ยจะนั่งเฝ้าตรงนี้เลยนะ นี่อากาศร้อนมากนะ ผมเนี่ยรู้สึกว่าขาผมเปียกหมดเลยนะ เหงื่อผมออกแล้วตัวผมเปียกหมดทั้งตัวแล้วตอนนี้ ผมจะลองตั้งกล้องอยู่แถวนี้นะเพราะผมเนี่ยจะนอนพักก่อน ผมว่าผมรู้สึกเหนื่อยมากๆเลยนะ เฮ้ย เสียเสียเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเหมือนเหมือนผมจะได้ยินเสียงอะไรนะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใช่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  เสียใช่ใช่นะ นั่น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  โอ้ มันยังไม่เห็นผมนะเพราะผมอยู่บนห้างนะ โอ้แล้วผมอยู่ด้านเนี่ยมุมที่มองไม่เห็นด้วยนะท่านผู้ชม นี่นะอยู่ตรงมุมนี้เลยนะ นี่นี่นี่ตรงนี้ เจอไหมท่านผู้ชมเจอไหม นี่นี่ ผมว่าผมเนี่ยกำลังจะนอนพักเลยนะ เจอไหมท่านผู้ชมเจอไหม ตัวดำมากเลยนะ สองตัวนะท่านผู้ชม มันจะอยู่กันสองตัวนะ ผมเนี่ยไม่กล้ากระดิกไปไหนเลยนะผมไม่กล้าดังด้วยนะ เพราะเนี่ยผมอยู่ด้านบนเนี่ยอันตรายมากเลยนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นเผ่ากินคนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ถ้ามันเรียกพ่อมันมาหรือว่าครอบครัวมาเนี่ย ผมโอกาสที่ผมจะรอดนี่ยากนะ เพราะเนี่ยผมอยู่ด้านบนเนี่ย สูงมากๆเลยนะ มันก็ไม่โอ้โหแล้วผมลืมเอารองเท้าขึ้นมาด้วยนะ แต่ถ้ามันเจอเนี่ยว่า วุ่นเลยนะตอนนี้ ผมจะนั่งเงียบๆแล้วก็นอนเงียบๆนะ ผมเนี่ยจะไม่กระดุกกระดิกไปไหนนะเพราะว่า ผมก็ กลัวพวกครอบครัวมันมาเห็นพอดีนะ พวกมันสองตัวเนี่ยชอบมานั่งเล่นตรงนี้นะวันนั้นผมก็มาเจอกับน้องเล็กแถวนี้เลยนะ ตรงด้านล่างด้านนู้นนะ ด้านล่างด้านนู้นเลยนะนะ ตามร่องน้ำนี่ขึ้นมาที่มันหนีขึ้นมา มันอยู่กันสองตัวนะท่านผู้ชม ซูมนะท่านผู้ชมมันต้องซูมนะไม่งั้นมองไม่เห็นนะ ผมก็พยายามนั่งให้เงียบๆที่สุดนะ ผมก็กลัวพวกน้องพวกคนป่าเนี่ยจะเจอผมนะ นี่นะท่านผู้ชม เหมือนสองตัวนะสองตัวเดิมเลยนะ มันจะเห็นผมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ผมกลัวนะมันเห็นผมแล้วเนี่ยผมจะลงไปไม่ทันนะ เฮ้ยท่านผู้ชมท่านผู้ชมมันเดินนะ ผมต้องนั่งเงียบๆไปก่อนนะท่านผู้ชม อืม เฮ้ย เหมือนมันได้ยินเสียงมีคนเรียกนะ เฮ้ย ดีนะมันไม่เห็นผมนะท่านผู้ชม เฮ้ยมันเดินขึ้นไปแล้วท่านผู้ชมมันเห็นผมหรือเปล่านะ ไปเถอะผมจะเดินขึ้นไปดูนะ ผมเนี่ยจะลองเดินขึ้นไปดู นี่ท่านผู้ชมเนี่ยเดินลงมาแล้วนะ เมื่อกี้เนี่ยน้องน้องคนป่าเนี่ยนั่งอยู่แค่ตรงนี้เองนะ เมื่อกี้เนี่ยมันไม่ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะท่านผู้ชม แล้วมันก็วิ่งขึ้นมากันเลยนะ ผมไม่ต้องระวังตัวด้วยนะ เพราะเมื่อกี้เนี่ยผมได้ยินเสียงเหมือนจะอยู่แถวๆนี้เลยนะ ที่มีคนมาฮู้ฮู้เมื่อกี้เนี่ยมาเรียกพวกมันนะ วันนั้นน่ะผมมากับน้องเล็กสองคนเนี่ยพวกเราวิ่งตามมันขึ้นมาถึงด้านบนนู้นเลยนะ จะเดินขึ้นไปดูนะ หนังมันเจ็บมากเลย มันหายไปไหนเนี่ยผมไม่รู้นะ เฮ้ยมันวิ่งหายไปเลยนะท่านผู้ชม ผมเนี่ยมาคนเดียวนะ ผมก็ไม่กล้าจะขึ้นไปคนเดียวด้วยนะ เพราะที่เล็กบอกเนี่ยด้านบนนี่เลยนะ เพราะน่าจะมีเป็นครอบครัวหรือว่าอยู่กันเป็นชนเผ่าเลยนะ ผมว่าเนี่ยผมเดินทางกลับดีกว่านะ ถ้าผมเดินตามขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะอันตรายนะท่านผู้ชม น่ากลัวมากเลยนะผมเนี่ยวังเวงมากเลย ผมเดินทางกลับไปที่ ห้างเมื่อกี้ก่อนดีกว่า ผมว่าเนี่ยผมเนี่ยจะกลับลงไปนั่งพักก่อนนะ เมื่อกี้เนี่ยผมว่าเนี่ยน่าจะมี พ่อเขาหรือเปล่านะ ลงมาเรียกหรือเปล่านะเขาลงมาเรียกแล้ว อยู่ๆเนี่ย น้องคนป่าสองคนเนี่ยก็วิ่งขึ้นมาเลยนะ ถ้าเห็นผมเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นนะเพราะผมไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้นนะแล้วเขาเนี่ยไม่ได้มองผมด้วยนะ วันนั้นเนี่ยที่ผมมากับน้องเล็กเนี่ย น้องคนป่าสองคนเนี่ยแอบเราตรงหลังหินนี่เองนะ แล้วเขาก็วิ่งขึ้นไปเลยนะ นั่งแอบตรงนี้เองนะ ผมกลับไปนั่งพักตรง ที่ห้างก่อนนะ ผมเนี่ยแค่จะรีบแอบเดินตามขึ้นมาน่าจะหายไปไวมากเลยนะ เพราะเขาเนี่ยชำนาญกับป่าที่นี่มากเลยนะ วิ่งไวมากเลย เมื่อกี้เนี่ยน้องเขาสองคนเนี่ย มาถึงตรงนี้เลยนะ มันนั่งอยู่ตรงบนหินนี้แล้วนะ แล้วผมเนี่ยอยู่บนห้างนี้นะผมก็นั่งเงียบๆแล้วนะ เงียบมากเลยนะ จะนั่งพักตรงนี้ก่อนนะท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้เดินลงมาถึงตรงใต้ห้างแล้วนะ ผมเนี่ยก็ได้นั่งพักสักพักหนึ่งแล้ว เพราะผมก็ไม่ได้ยินวี่แววไม่เห็นวี่แววว่าพวกน้องเขาเนี่ยน้องคนป่าเนี่ยจะกลับลงมาหรือเปล่านะ เมื่อกี้เนี่ยเหมือน ที่ผมได้ยินเสียงเนี่ยที่ เสียงเรียกพวกน้องคนป่าเนี่ยดังมากเลยนะ แต่ว่าเหมือนจะอยู่ไกลนะแล้วน้องคนป่าเนี่ยรีบวิ่งขึ้นไปเลยนะ มาตรงหินนี้แล้วแท้ๆตรงด้านล่างผมเองนะ ผมคิดว่าจะแอบถ่ายสักพักหนึ่งนะ ขึ้นไปเนี่ยไวมากเลยนะ ตอนนี้ผมก็ พูดไม่ถูกนะเพราะผมเนี่ยไม่สบายผมป่วยด้วยนะ เพราะผมเนี่ย เจ็บช่วง ท้ายทอยด้านนี้นะ เจ็บมากๆเลยนะ ผมผมว่าวันสองวันถ้าไม่ดีขึ้นเนี่ยผมคงต้องไปหาหมอนะท่านผู้ชม ผมป่วยมาหลายวันแล้วหลังจากผมไปกรุงเทพกลับมาเนี่ย เจ็บมากเลยนะ ผมต้องไปหาหมอนะท่านผู้ชม เมื่อกี้เนี่ยผมก็พูดผมอาจจะพูดแล้วก็เสียงอาจจะไม่ชัดหรือว่าเสียงออกไม่ออกมากนะ เพราะว่าผมเนี่ยเจ็บมากเลยนะหูก็เจ็บแล้วก็ตรงคอก็เจ็บนะเสียงก็เลยจะออกมาไม่ค่อยชัดหรือว่าไม่ค่อยได้ยินนะ ถ้า เอฟ ซี คนไหนไม่ได้ยินก็ขออภัยด้วยนะหรือว่าถ้าเสียงเพี้ยนหรือเสียงอะไรก็ขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะเพราะว่าผมเนี่ยก็ป่วยด้วยนะตอนนี้ คงจะต้องไปหาหมอก่อนนะ คือผมว่าผมก็นั่งรอมาสักพักหนึ่งแล้วท่านผู้ชม ผมว่าถ้าน้องเขา คงจะน้องเขาเนี่ยคงจะไม่ลงมาแล้วนะ ถ้าลงมาเนี่ยคงจะเห็นผมนั่งอยู่ตรงนี้เลยนะเพราะผมเนี่ยคงจะไม่ปีนขึ้นไปแล้วนะ มันก็ปีนก็ลำบากอยู่นะ โอเคท่านผู้ชมผมว่าผมเนี่ยจะปิดคลิปตรงนี้เลยนะท่านผู้ชมแล้วผมเนี่ยจะเดินทางกลับเลยนะ เพราะว่าน้ำผมเนี่ยก็เหลือแค่ก้นขวดแล้วผมก็ คงจะอยู่ได้อีกสักพักหนึ่งนะ แล้วก็คงจะเดินทางกลับไปเลยแหละเพราะว่า เดี๋ยวกลับไปถึงก็น่าจะเย็นพอดีนะ พอตอนนี้อากาศตอนนี้เริ่มเริ่มเย็นแล้วนะกลับไปถึงก็น่าจะเย็นพอดีเพราะผมต้องกลับไปซ้อมกีฬาอีกนะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ต้องแข่งกีฬาช่วงหมู่ให้หมู่บ้านช่วงนี้นะคงจะเดินทางกลับก่อนนะเพราะว่าช่วงเย็นเนี่ยผมต้องซ้อมกลับไปซ้อมกีฬาต่อนะ โอเค ผมจะเดินทางกลับเลยนะท่านผู้ชมโอเคผมปิดคลิปตรงนี้เลยนะใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วก็หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะท่านผู้ชม โอเคไปเดี๋ยวผมจะเดินทางกลับเลยนะขอบคุณครับ